เลิศคิดถึงครับอุ้ยอุ้ยไม่ใช่มันต้องดูตรงนี้นี่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหคุณแบงค์คุณเฟอร์กี้พี่ฟุกสวัสดีนะครับสวัสดีพี่แม็กด้วยฮูมาไลฟ์ให้ทุกคนหายคิดถึงครับผม S 1> <S 1> <S มาพูดคุยนะครับใช่ครับผมยาวแล้วคือเหมือนกับตัดไปแล้วทีหนึ่งก่อนจะล็อกดาวน์แล้วก็กลับมายาวอีกแล้วครับนี่ผมเป็ดแหละเด้แม่แม่ในทวิตจะรู้อย่างนะอืม สวัสดีสวัสดีครับเอจ้า Now I turn into clay. สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับมาหาแวบๆนะครับเดี๋ยวก็ไปแล้วเข้ามาไม่ทันก็ดูย้อนหลังนะครับ <c oughs> มาชิลๆให้ฟังสักหน่อยค <c oughs> ันหน้าคันตาผมยาวนะฮะ เซลผมยุ่งนะฮะเพราะว่าอยู่ห้องนะฮะไม่ได้เซจผมออกงานนะครับผมก็อันนี้ถือว่าดีสุดเท่าที่อยู่ห้องมาแล้วนะครับเพราะว่าเพื่อนคนผมอยากโศกนะมันก็เลยกะกระเซร์กระเซิงซะหน่อยอ่าเพลงอะไรดี อยากฟังเพลงอะไรครับมาสักเพลงสองเพลงเดี๋ยวก็ไปละเดี๋ยวนะผมหาเพลงให้นะอ่าเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสบายดีไหมครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับผมผมบอกเลยว่าเราจะได้มาเจอกันในอ่าเวอร์ชันบาส,สตรีมเกมแล้วนะครับผมตั้งใจมากครับผมอืมบอกเลยว่าเตรียมไว้สักเกมสองเกมแล้วะนะที่ให้ให้ทุกคนได้มานั่งมานั่งดูนั่งดูสนุกสนานแน่นอนครับผมอ่า going pun pun chăm chút thấm sinh nhà phòng lo cười xa lông há thì ไปบอกเธอคนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ครับมีคนขอมานานแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยได้ล้องยังล้องไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ก็ก็พอดีนะเป็นเพลงที่พร้อมมากวันนี้ก็จะแบบแบบเวียนๆนะครับผมผมยาวไปถึงกรุงเทพเลยใช่ครับเนี่ยผมคันเนี่ยมันคือมันตีจมูกผมเ,เวลาร้องเพลงมันแบบอินเนอร์มันไม่ได้ไงเวลาแบบไม่ใส่อินเนอร์แล้วมันไม่ได้ ก็โอ้คิดถึงทุกคนมากเลยไม่รู้พูดอะไรไม่ไม่ออกเลยฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับหนูขอบ้านโอ้ดูอยู่เกาหลีก็ลักษาในรักษาตัวนะครับตอนนี้ก็หลายเรื่องแต่ไม่ว่าถ้าสถานการณ์ดีเราก็จะได้เจอกันนะครับผม หัวได้ดีกว่าโอ้โหทัดหัต้องทัดหัวไม่งั้นแบบคันมากเยู่อีกคนั้น,นยจำวันจียอำละจะบอกแกบนใหนน้แบบรการนาวกี่วันแล้วนะ จึงทุกคราน้ำตาคลอกินขึ้นแล้วเนอะวันที่รอคอยจนถึงวันจะพบกันรอจนรู้ฉันจะไปดีที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนฉันนั้น เป็นตับเลยนะครับก็เ <c oughs> พิ่งผ่านวันเกิดของคุณดุลมานะครับผม HAPPY BIRTHDAY HAPPY ปี้เบ d ร์นะครับผมอีกครั้งหนึ่งออกสื่อนะครับผมเอ คิดถึงทุกคนเลยผมขอปิกได้ไหมครับคือผมอะเล่นเกมใช่ไหมฮะแล้วผมแบบเป็นล็อกสตาร์เนผมต้องแบบไปร้องเพลงเล่นกีตาร์ให้คนนั้นคนนี้ฟังแล้วก็แบบคือเล่นเล่นกีตาร์จนแบบเนื้อแบบกระจุยไปเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยทุกคนก็จะได้ดูล็อกสตาร์ ในเกมนะฮะสนุกดีฮะ ขอเพลงเศร้าเหรอฮะโอ้ช่วงช่วงนี้ผมว่าทุกคนก็น่าจะเศร้าพอแล้วนะฮะ <laughs> เพลงให้เราฟังหรอคะเขินจังครับผมเราเห็นให้ทุกคนฟังนะครับเดี๋ยวจะไปแล้วนะเว็บมาหาให้หายคิดถึงต้องมีเพลงปิดปิดท้ายไหมเนี่ยฮะเพลงอะไรดี อ่าผมรู้ละเพลงนี้เดี๋ว่วก่อนไปนะครับผมเพราะว่าจะไปเป็นล็อกสตาร์แล้ว <c oughs> ก็เพลงนี้ทรงท้ายนะครับฟันดีทุกคนยังร้องไม่ค่อยเป็นนะฮะ <c oughs> ช่วงนี้ฟังเพลงเยอะมากแต่ยังร้องไม่ค่อยเป็นแต่อยากเล่น ป็นก่อนเราค่มีความรักอย่างนั้นเราสองคนแต่ก่อเค่มีความฝันยกลางว่าเราสองคนแตฉันวันนี้เห็นเมลหมอกรายเข้ามาปกคุณห เธอกำลังจะไปก็ไปคนเดนยวก็บน,นทางที่เธอบอกกับฉันถ้าเป็นเป็นทางของฉันละเธอตั้งจอาจ,จะมีมีแล้วหรืฉันเป็นคนทำมมันไปเป็นม่้อาจจะเ,เพะฉันอนที่ทำ

เห็นไม่มองไร้เข้ามาปลุกคุมหัวใจละเห็นเธอกำลังจะไปกับใครคนนั้นอีกคนบนทางที่เธอบอกกับฉันว่ามันเป็นทางของฉันและเธอบ่าง าอาจจะไม,ม,ม,ม่มีแล้วหรือฉันเป็นคนทำให้มัมนกลับกลายเป็นนิทาอาจจะเป็นเพราะฉันแ่งที่เจอเมื่อไรห้ใจเธอเป็นพลาแต่ฉันไม่รู้ตัวฉันไม่รู้ใจเธอที่ไปรักใคร ว่าเธอเป็นคนที่ทำร้ายฉันอาจเป็นเพราะฉันเองดีไม่พอเธอเลยไม่รอเพื่อชายคนนี้ไม่รอเพื่อชายคนนี้ยั <Yeah. S 1> ไปนะครับทุกคนเจอก,กันมาให้หายคิดถึงเฉยไว้เจอกันในสตรีมนะบ๊ายบาย มมฮะพี่แกงมาเหรอฮะไหนอ่ะพี่แกงว่าไงพี่แกงสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอ้โหผมยาวมากเลยครับเห็นใกล้ชิดช่าเจะไีรักใครขนาด เอาเป็นว่าผมไปแล้วนะครับก็ก็น่าจะต้องไปแล้วนะครับโอ้ยมีพี่เจ้าโอมาด้วยครับพี่เจ้าโอสวัสดีครับคิดถึงพี่ๆนะครับร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงอ๋อนี่ไงเจอและร้องให้ร้องให้ฟังหนึ่งเพลงนี่ไงผมร้องและครพี่แกงดิสโก้ดิสโก,สโก้ยังยังไม่ถึงดิสโก้เลยอะพี่ ไหนก็อีกเพลงแล้วกันเพลงอะไรดีช่วยกันเลือกซิอ่ะเพลงนี้แล้วกันช่วงนี้มันบ่อยเหลือเกินเป็นเพลงที่อยู่ในสถานการณ์ตอนนี้นะครับผม 嗯。Hmm. Tôi, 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 ันไม่มีใครฉันพร้อมฉันพร้อมจะไปแต่ฉันก็รู้ดีว่าขั้นเธอ fundplanung ma ฉันพร้อมจะไปแต่ฉันรู้ดีว่าข้างทางเท่าน,นั้นมีเขาใช้ไหมและคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าเธอเยี่ยมฉันก็ดีใจแต่ตรงนี้ฉันไม่มีใครฉันไม่มี Fun fly long man Bye-bye